เจ้าค่ะ
ใช่
ใช่เจ้าค่ะ
ท่านอาจารย์เนาะ
เจ้าค่ะ
อ่า อ่า ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดร่วมกันโดยทุจริตนะครับ หรือโดยหลอกลวงนำเอาข้อมูลระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน และร่วมกันละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ ของผู้อื่นเพื่อการค้ากรณีมีหลักฐานตามสมควรนะครับ อันนี้หมายศาลเดี๋ยว
อันนี้คืออะไรเจ้าคะ
หมายศาลหมายจับหมายจับ
เป็นหมายจับของศาลนะครับหมายจับของศาล ความผิดด้วยเหตุ จังหวัด
ครับที่อ่านไปเมื่อสักครู่นะครับที่อ่านไปเมื่อ
เรื่องอะไรเจ้าค่ะ
ละเมิดคอมพิวเตอร์ยังไงเจ้าคะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้อ่านครับ
ค่ะนี่นะคะ แล้วระหว่างที่ตำรวจคุมตัวน้องหญิงไปที่โรงพักค่ะ ปรากฏว่าเธอก็มีสีหน้าปกตินะคะ บอกว่าไม่ได้ตกใจอะไรเรื่องนี้เนี่ยเป็นคดีเก่า สมัยที่เป็นหุ้นส่วนนำเข้าจอ แอล อี ดี จากญี่ปุ่น จากนั้นน้องหญิงก็หนีเข้าป่าโดยไม่สนใจทางโลกอีกเลย ก็บอกไม่กังวลเรื่องนี้ อะไรที่เป็นวิบากกรรมก็ว่ากันไป ส่วนอาจารย์บอกว่าอาจารย์ก็งงที่จู่ๆวันนี้เนี่ยมีหมายจับคดีเก่ามาหาน้องหญิง แต่ว่าทุกเรื่องเนี่ยอาจารย์บอกเบื้องบนท่านรับทราบทุกเรื่องอยู่แล้วค่ะ
ก็คือทำธุรกิจแล้วพอเสร็จปุ๊บอะยานเปิด แล้วก็เหมือนไม่ได้ทำแล้วก็หนีเข้าป่าไปเลยไม่ได้กังวลหรอกอะไรจะเกิดก็เกิดไปเถอะเพราะว่าชาติสุดท้ายแล้วจะอะไรมาก